สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินว่างเปล่าค่ะ แปลงที่เรามองเห็นอยู่นี่นะคะ และถนนเส้นนี้เห็นไหมคะ ถนนเส้นนี้ค่ะออกไปตำบลพังตรุค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่เทศบาลพังตรุ จากหน้าบ้านของเราหน้าที่ดินของเราค่ะ ออกไปพังตรุค่ะ ระยะทางอยู่ที่ 1 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ออกไปอำเภอท่าม่วงค่ะ ระยะทางอยู่ที่ 9 กิโลเมตร ออกไปกาญจนบุรี 21 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ออกไปกรุงเทพมหานครค่ะ 91 กิโลเมตรค่ะ เราพาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินแปลงนี้ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะผู้ชมขามาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ค่ะ ด้านข้างที่ดินของเราก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้เห็นไหมคะ ด้านข้างที่ดินนะเป็นคลองหลอดนะ
ค่ะคลองหลอดค่ะ มีประตูน้ำด้วยนะเห็นปะ
มีประตูน้ำ น้ำไหลทั้งปี
อ่า ใช่
น้ำไหลทั้งปี แล้วก็สุด
นู่น ที่ถมแล้วนะตรงนั้นเห็นไหมคะ
ที่ถมแล้วที่เขา
มัน ใช่ที่
ติดกับนานะปอ
ติด ติดกันนา
ติดกับนา
อ่าใช่
3 ไร่
ใช่3 ไร่
สวยมากเลยปอ
สวยมากเหลี่ยมเป๊ะ
เหลี่ยมเป๊ะเลย
อ่าสวยสวยสวยมาก
โห เนื้อที่3 ไร่ แล้วก็สุดดงมะพร้าวตรงนั้นค่ะ
อ่า ใช่ค่ะจุดถึงมะพร้าวนั่นนะคะ
ปอแล้วเจ้าของที่บอกขายเท่าไหร่เนี่ย
1.4 ล้านค่ะถมแล้วเนี่ยขาย 1.4 ล้านต่อไร่ค่ะ
ถมแล้วเรียบร้อย ไร่ละ 1,400,000 1,400,000 บาท
1.4 ล้าน ค่ะ
เราไม่ได้บอกผ่านเลยเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้บอกผ่านเลยนะคะ
อันนี้ราคาเจ้าของเลยค่ะ
หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ปอ
หน้ากว้างประมาณ50 เมตรได้
ประมาณ50 เมตร
ใช่
สวยงามมากปอมาปอเดี๋ยวพาผู้ชมเดินมาด้านในตรงนี้ อุ้ยสวยอ่ะ
อืม สวยไหมล่ะ
เนี่ยสูงกว่าถนนเลยนะเนี่ย
นี่เขา
นี่ดูสิ
ถมพอถมสูงกว่าถนนอีกนะ อืม
ดูสิ เนี่ยเห็นไหมคะดินแน่นมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ ดินแน่นมากเลย
เนี่ยถนนเขาก็ทำเข้ามาแล้วเนี่ย ถนนในตัวที่เขาก็ทำนะพี่ ตรงนั้นน่ะเขาทำสวนมาก่อน
ฮะ เขาบอกปลูกต้นหอม
ค่ะ
บอกก่อนหน้านั้นปลูกหอม
ใช่ อ่า
ปลูกต้นหอมแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ปลูก นี่ค่ะต้นมะพร้าวยาวไปค่ะ ยาวไป มะพร้าวต้นนั้นนะคะ แล้วก็ยาว ไปด้านในนู่นค่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช็ดหน้าค่ะ3 ไร่ แล้วก็ติดถนนแบบนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลพังตรุค่ะ เห็นไหมคะ น้ำไฟพร้อมเพื่อนบ้านล้อมรอบค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม ไร่ละ 1,400,000 บาท ถ้าท่านใดชอบท่านใดสนใจนะสามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถ้าถามบ้านะราคานี้สูงไหม ก็พอประมาณค่ะเพราะว่าเขาถือว่าที่ดินเขาถมแล้วเรียบร้อยถมสูงกว่าถนนด้วยซ้ำค่ะแล้วก็หน้ากว้างสวยงามมากแล้วอยู่เขตเทศบาลพังตรุ ด้านข้างติดคลองหลอด โหปอสวยงามสวยงาม สวยจริงจัง3 ไร่ อุ้ยปอสวยงามมากเลยอะ เขตเทศบาลนะตรงนี้ เขตเทศบาลพังตรุเนาะ
เขาถึงได้แพงไงที่ถึงได้แพงไง แล้วเขาถมแล้วด้วยคือที่มันถมแล้วไงมันก็เลยราคานี้แล้วมันติดถนนลาดยางด้วยตรงเนี้ย6 เมตรนะ
กว้าง6 เมตร
6 ถึง8 6ถึง8 6ถึง8 เมตร
6 ถึง 8 เมตร8 เมตรแหละ
8 เมตรแหละเออเพราะ
แต่ว่าตรงเนื้อที่ถนนนะมัน6 เมตรแล้วก็ไห
อืม ลายถนนนี้
ลถนนอีก ถนนกว้าง8 เมตร
อืม
เนื้อที่3 ไร่ ไร่ละ 1,400,000 บาท โทรมาต่อรองกันนะคะถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ เขตเทศบาลตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีดูด้านค่ะดูด้านหลังเป็นภูเขาแบบนี้ค่ะแล้วก็ตะวันขึ้น
นะ
ด้านไหนเนี่ย
นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ตะวันขึ้นยังไงเดี๋ยวรอ
<laughs> ตะวันขึ้นด้านไหน เมื่อกี้อ๋อตะวันขึ้นด้านนี้
อันนี้ใช่ไหม
เหมือนจะเฉียงเฉียงอ่ะ
อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ
หันหน้าทิศเหนือเนาะ
เออ
เนี่ยค่ะ ที่ดินของเราหันหน้าถนนอยู่ทิศเหนือค่ะหันหน้าออกทิศเหนือนะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะ โอเคนะคะบอลาท่านผู้ชมจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ